พาใครมาครับ
แซ็คปีนี้อายุอะไรเนี่ย
23แล้วครับ
23แล้วเฮ้ย23แล้วโอเคตอนนี้เรามีเพลงที่โด่งดังของเราเลยคือคำแพง
ครับผม
ถูกไหมมีกำลังมีเพลงที่2ที่3อะไรใดๆยัง
ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าคำแพงทะลุ300 ล้านแล้วครับ
300 ล้านแล้วใช้ได้ยอดวิวเขาเยอะ
กำแพงที่บ้านผมก็ถล่มแล้วนะ
ไม่ใช่กำแพงคำแพงคำแพง
วันนี้
เป็นใคร
เป็นคนแนะนำผมเข้าสู่วงการร้องเพลงครับผม
นี่
ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีแซ็คชุมแพครับ
นี่
แล้วก็แต่ก่อนผมกับเขาไม่ชอบหน้ากันด้วยครับ
ไม่ถูกกันด้วยเหรอ
ใช่ครับ
คนบ้านเดียวกันไหม
คนบ้านเดียวกันครับ
บ้านอะไร
บ้านนาโพครับ
อายุใกล้เคียงไหมหรือว่าไม่หรอก
เกิดก่อนผมครับรุ่นพี่
เขาเป็นรุ่นพี่แต่เราไม่ชอบหน้าเขาเพราะอะไร
ครับผมเขาคนครับ
เขาเป็นคนหน้าตาแบบว่าไม่ได้เลย
หน้าตาดีกว่าผมครับ
เขาก็พูดกับไอ้นี่ในคำเดียวกันนะ
จริงป่ะ
ว่าไอ้นี่กด
หน้าตาไม่ถูกกันว่างั้นเถอะไม่ชอบไม่ถูกไม่โดนใจกัน
ใช่ครับ
เรียกมาเลยดีกว่า
ชื่ออะไร
ไอพี่อูครับ
ไอพี่อูครับเชิญ
วันนี้แสดงว่าต้อง
รุ่นพี่
รุ่นพี่ดูดีๆดูดีๆเดี๋ยวก่อน ยกจริงทำไมอ่ะ
อ๋อไม่คือเขาหล่อดี
ชอบโดนใจ
ชอบหน้าตาแบบนี้
คือพี่อู๋โตกว่ารุ่นพี่ว่างั้นเถอะอายุเท่าไหร่ปีนี้
26ครับ
26อ๋อ2-3 ปี2-3 ปีใช้ได้อยู่เราเป็นนักร้องไหมหรือว่าทำอะไรที่ไหนยังไง
ไม่ได้เป็นนักร้องครับ
อะไรเป็นชักนำได้ไงวะ
ผม เขียนบท MV ครับ
อ๋อเป็นคนเขียนบท MV อ๋อคือเราทำงานเบื้องหลังว่างั้นเถอะอยู่ค่ายเพลงไหม
ค่ายต้นไม้ครับค่ายเล็กๆ
ค่ายต้นไม้ คือเราอยู่ค่ายต้นไม้
ครับ
ค่ายต้นไม้มีใครเป็นเจ้าของบอกได้ไหม
พี่เอครับ
ฮะ
พี่เอต้นไม้มิวสิกครับ
พี่เอต้นไม้มิวสิกเราอยู่ในค่ายนั้น
ครับ
พี่เอเนี่ยคือคนแต่งเพลงคำแพงเจ้าของค่าย
แล้วเรารู้จักกับน้องคนนี้คือรู้จักกันได้ยังไงกับอีตาแซ็คนี่
อยู่บ้านเดียวกันครับก็อยู่บ้านเดียวกันแต่คนละคุ้มคนละหมู่บ้านเอ้ยคนละคุ้ม
คนละคุ้มคนละคุ้มเว้ย
คนละคุ้มคนละ
คืออะไรว่าคนละขุม
แซ็คอยู่ขุมที่8นี่อยู่ขุม
อันนั้นออกนรก อยู่คนละขุมนี่คืออะไรวะ
ฝั่งครับ
คุ้ม
ครับเป็น
คุ้ม
ครับ
คุ้ม
เหมือนแบบว่าคุ้มนู้นคุ้มนี้ไง
ใช่ครับ
บ้าน
หมู่
หมู่เหมือนหมู่
นี่หมู่เหนือหมู่ใต้
หมู่บ้านเดียวกันแต่คนละหมู่หมู่หนึ่งกับหมู่สามอย่างนี้ว่างั้นเถอะเราเห็นเข้ามาแต่เด็ก
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่ครับเกือบครับ
อ๋อมีแค่เกือบมีแค่เกือบ
แต่เขาไม่รู้หรอกครับ
เขาไม่รู้เพราะอะไรอ่ะ
ผมไม่บอกครับ
นี่ หน้าตาคน หน้าตาใช้ได้เลย
แล้วทำไมอยู่ๆคนไม่ถูกกันอ่ะทำไมถึงไม่ถูกกับเขา
ท่าเต้นครับ
ท่าเต้นของเขา
ครับใช่
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
โอ้เวลามีงานมีอะไรครับ
ไอ้นี่เหรอเต้น
เขาเป็นคนเด็กแว้นเหรอเป็นแบบเต้น
ครับเต้น
ลักษณะการเต้นเขาเป็นยังไง
ดนตรี
มาเฮ้ย อย่างนี้อ๋อเป็นคนอย่างนี้ไอ้นี่เราก็ไม่ชอบ
ครับ
ไม่ชอบวันหนึ่งเราก็มาทำมาอยู่บริษัทแล้วอยู่กับต้นไม้
ครับ
ว่างั้นเถอะเรามีหน้าที่ทำ MV
ครับ
แล้วพี่เขาบอกอะไรเราถึงไปเอาอีแซ็คมาเล่น
พี่เอ๊ะอยากได้คนที่มี character กวนๆครับ ครับมาเล่น
ก็เลยเอาไอ้นี่
อยากได้กวน
ครับผมนึกไม่ออกครับว่ามีใครครับมีตัวเดียวเลยครับ
ใช่ใช้คำว่าตัวเดียวต้องไอ้ตัวนี้แล้ว
ครับ
ก็เลยเอาน้องนี่ดีกว่า
ครับ
ไอ้แซ็คนี่แหละว่างั้น
ครับ
โอเคโอเค
บทเป็นอะไรในเรื่อง
ตัวประกอบครับ
ตัวประกอบ
ครับ
เพลงอะไร
ผิดที่อ้ายครับ
ผิดที่
อ้ายเพลงของคนอื่น
เพลงของคนอื่นในเรื่องเขาไปทำอะไร
กวนนางเอกอย่าง
กวนนางเอกไปจีบเขาเหรอหรือไงไปจีบเขายากไหมบทนี้ยากไหม
ไม่ยากครับ เพราะว่ามันไม่ได้พูดครับ
อ๋อไม่มีพูดอะไรเลย
พูดอะไรเลย
ทำเสียงสูงมีพิรุธ
แล้วพอเขาเป็นเล่น MV แล้วเขามาเป็นนักร้องได้ไงแล้วเขาบอกคุณเป็นคนนั้นชักนำเลยนะเว้ย
ผมก็บอกพี่เอ๊ะว่าน้องขอร้องเพลงได้ แต่พี่เอ๊ะยังไม่สนใจครับตอนนั้นพอแซ็คไปร้องเพลงอยู่
ครับ
ถนนคนเดินมาครับ
โอเค
แล้วพี่เอ๊ะไปเจอ
ตอนนั้นร้องเพื่อโปรโมท
โปรโมทรายการกิ๊กดูครับ
ตอนนั้นก็จะเขา
ใช่ครับผม
อ๋อหาคะแนนโหวตหาคะแนนโหวตไปร้องถนนคนเดิน
หาคะแนนโหวตที่ขอนแก่นเนี่ย
ครับ
ไปเห็นอีก
ครับ
แล้วพี่ก็โทรหาผมบอกว่าให้น้องมาร้องเพลงดูแต่งเพลง
เราก็เลยตัดขาไปเลยดิเราตัดขาไม่ได้พี่ติดต่อไม่ได้แล้ว
ผมโทรหามันครับ
นี่
ครับ
ใจเราก็ต้องมีแล้วคุณต้องรักเขานะ
โทรหามันเลยบอกว่า
ลองมาร้องเพลงไกลเพลงนี้ดูพี่เอแต่งให้แซ็คก็ไปร้องครับ
คือเพลงไหน
คำแพง
คำแพงเนี่ยเหรอ
ตอนแรกบอกว่าไงนะพอเขา
ผม
พี่คนนี้
พอเห็นเนื้อแล้วทีนี้ตอนผมกลับบ้านครับ
ครับ
ผมก็เลยมาคุยกับพี่อู โอ้มันคือเนื้อมันไม่เข้าใจครับผมไม่อยากร้องแล้ว
ผมไม่อยากร้อง
ใช่ครับ
มันไม่อยากร้องด้วยนะ
โอ้ยแซ็คนี่เกินไปแล้วนะ
พี่อูก็เลยบอกว่า
พี่อูบอกว่า
ลองเอาเนื้อไปท่องแล้วก็คิดดูดีๆประมาณนี้แล้ว
ทำไมไม่มองตากัน
คุณอย่าจับพิรุธเขาสิครับ
เดี๋ยวก่อนอูเนี่ยเหรออูเนี่ยเป็นคนบอกว่าเฮ้ย
ร้องเพลงนี้แหละ
ร้องเพลงนี้แหละเอาอย่างเงี้ยเหรอหลังจากคุณดังมาแล้วเขาช่วยเหลืออะไรบ้าง
ผมก็ย้ายจากบ้านผมไปอยู่บ้านเขาครับ
โอ้โหไปอยู่บ้านอูเลย
ครับ3 เดือนครับ
ไปอยู่ทำอะไรครับ
เพื่อฝึกร้องเพลงครับ
ต้องเอาแซ็คมาอยู่บ้านครับ คือต้องคุมครับแซ็คมันขี้โกหกครับเวลาโทรมาแซ็คอยู่ไหนบอกอยู่กับพ่อแต่ว่าผมอยู่กับพ่อแซ็ค
แซ็คอยู่ไหนแซ็คอยู่กับพ่อแต่อูว่าอยู่กับพ่อแซ็ค
ครับโอ้ยพอพ่อโทรหา
ครับ
แซ็คอยู่ไหนแซ็คบอกว่าอยู่กับพี่เอ
ไม่เขาทำอะไรอยู่อ่ะคุณไปทำอะไรอยู่ทำไมคุณต้องโกหก
ช่วงนั้นผมติด
หญิง
ติดตกเบ็ดครับ
คืออะไรวะไปตกปลา
มาใหม่ครับ
เบ็ดฝรั่ง
ไปตกปลา
คันเบ็ดมีรอกแบบฝรั่ง
ใช่ครับ
ชอบ
แล้วตอนนั้น
งานการไม่ทำ
อยู่ที่ชุมแพมันเปิดบ่อ fishing เยอะมากครับตอนนั้นครับ
ที่ขอนแก่นนะ
ครับใช่ครับก็เลย
ติดตกปลา
ติดตกปลาทุกวันครับตื่นตั้งแต่ตี 5ครับ
คน
อ๋อมันกำลังเห่อไงได้คันเบ็ดมาใหม่
ไม่ดูสังเกตไหมคือคนชีวิตเนี่ยคนมันจะดังไงคนมันจะดังไงนี่ขนาดจะเป็นแซ็คชุมแพ
เขาตาม
จะไปตกปลา
เขาก็ตามผมไปซ้อมร้องเพลงพ่อผมก็ตามไปทำงานครับ
ไม่ไปทั้งคู่
ไปทั้งคู่ครับ
ผมถามจริงๆทำไมคุณถึงต้องเฮ้ยแซ็คไปร้องแสดงว่าคุณต้อง
มันไม่มีใครแล้วครับ
คือนี่ก็เพื่ออนาคตบริษัทเช่นเดียวกันเนี่ยคือทั้งบริษัทพี่ครับไม่มีใครแล้วครับพี่เหลือมันเนี่ยแหละเหลือเห็นบอกว่ามาอยู่ที่บ้านนี่ก็ต้องบังคับให้ใช้โลกโซเชียลด้วยเหรอ
ครับ
Facebook
คือ
เล่นเฟซยังไม่เป็นครับ ผมถามไม่เฉยครับแซ็คขอเฟซหน่อย ไม่มี
ครับคือเขาไม่ได้เล่น Facebook ไม่ได้อยู่โลกโซเชียลแล้วทำไมต้องมี Facebook เพราะอะไร
ได้โปรโมตตัวเองให้คนรู้ครับ
อ๋ อต้องมี Facebook
ครับ
แสดงว่านี่เราเป็นคนวางแผนเลยเนี่ย
ครับนิดนึง
เสื้อผ้าแซ็คแต่งตัวไงแต่ก่อนแซ็คแต่งตัวไงครับ
แยกไม่ออกครับระหว่างขอทานกับแซ็คครับ
อ้าวบรรยายมาคุณใส่กางเกงอะไร
กางเกงขาสั้นครับ
กางเกงขาสั้นรองเท้า
ดาวเทียมครับ
รองเท้าแตะดาวเทียมเสื้
ครับอบางวันผมก็ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่เสื้อ
มีแต่ผ้าขาวม้าครับ
มีผ้าขาวม้าพาดพี่คิดภาพดิเกงขาสั้นรองเท้าแตะดาวเทียมไม่ใส่เสื้อ
แล้วก็
ขาดถุงปุ๋ยครับ
ขาดถุงปุ๋ยเดินไปเดินมาเหมือนเลยนะ
แล้วทุกวันนี้ต้องดูแลอะไรแซ็คอีกไหม
เป็นหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาทิ้งเราแล้วไม่สนใจแล้ว
ครับ
แล้วคุณไม่คิดจะออกเองบ้างเหรอ
ร้องเพลงไม่เป็นครับ
อ๋อโอเค
มีอะไรจะถามไหมครับ
อยากจะคุยอะไรไหม
รู้จักกันมานานใช่ไหมของคนเนี้ย
นานแล้วครับ
นานแล้วเหรอ
ดูกันสนิทไหมล่ะดูกันสนิทไหม
มันก็มีบางมุมสนิทบางมุมก็ไม่สนิท
แต่งเพลงใช้ปากกาหรือ
จะตดหรือเปล่า
เขาไม่ใช่แต่งเพลง
เขาเป็นใครอ่ะ
คนแต่งชื่อพี่เอ
เขาทำ MV
คุยไปแต่แรกเลยเขาไม่ได้คนแต่งเพลงเขาทำ MV เขาเป็นคนชวนเข้ามา
MV มีที่ไทยถ่าย MV นี่
ถ่าย
กล้องกี่ตัว
กล้องกี่ตัว
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวครับตัวเดียว
ง่ายมากแล้วแต่เนี่ยสบายจัด
โอเคหมดคำถามหมดคำถามคุณโด
ผู้ชายคนนี้คือพี่อู๋ผู้มีพระคุณของแซ็คเป็นคนทำให้แซ็คกลายเป็นแซ็คชุมแพ
ใช่
ตัวจริง หรือสับขาหลอกครับ
คิดดีๆ
ถือไว้พี่ดาวถือไว้ เลือกไว้เลือกไว้ เลือกไว้เลือกดีๆ ตอบ
ว่ายก
คือเมื่อกี้หนูชอบตรงที่เขาพูดเรื่องพ่ออะค่ะ
อ๋อ คือพอโทรไปแซ็คชอบโกหกอยู่ดีเขาก็เล่ามาว่าแซ็คมันชอบโกหก
ใช่
ว่าอยู่ไหนวะอยู่กับพ่อแล้ว
ใช่
พ่อแซ็คอยู่กับเขา
ใช่
เขาเล่าเรื่องนี้
แล้วมันมีมุมหนึ่งที่เขาสนิทกันจนแบบว่าสื่อสายตากันสองคนน่ะ ซึ่งเราดูรู้เนาะ
ทำไม
ถ้ามันหลอกนะ
อันเนี้ยไม่เท่าไหร่ เมื่อกี้กระซิบตลอด หลอกนะหลอกนะ
ไม่หนูหลอกพี่ไง
อ๋อหลอกกันเองด้วย หลอกกันได้ด้วย
ได้
หลอกกันได้ด้วย
อันนี้แล้วแต่นิสัย
แต่คุณเนี่ยยกว่าจริงทำไมล่ะเหตุผล
ผมยกนี่รับขึ้นหรือนี่ เขาก็จริงแต่มาหลอกผมเขาให้หลอกคนนู้น ที่มาหลอกกัน
แล้วพี่ยกจริงทำไม
ครับไปคุยข้างนอกไป
ก็บอกว่าหลอกหลอกหลอกแต่ว่ามายกจริงไง
แต่เอาเป็นว่าเรายกตามเขา
ไม่ผมยกตามตัวผมเองเพราะว่าผมเห็นเขาไง
เข้าใจ
เขาหลอกผม
ไม่เข้าใจ
คิคุณผมเชื่อคุณที่สุดแล้ว
เพราะอะไร
ทำไมคิดว่าจริง
เขาพยายามทำให้เหมือนจะไม่สนิทนะ แต่ผมว่าเขาต้องการพูดคุย
วิเคราะห์แบบพี่แซ็คดิหน้าตา
ก็ผมเชื่อว่าเขาโอเคครับได้
แซ็คบ้าหน้าอย่างนี้ โอเคคิดว่าดูอาการเขาอะนะ
ดูแล้ว
เหมือนจะทำให้เหมือนไม่สนิทแต่สุดท้ายแล้วสนิทนะคนนี้คือโอ้คนที่เป็นเพื่อนคนชวนคุณเข้าสู่วงการไม่มีโอ้ไม่มีแซ็ควันนี้จริงหรือสับขาหลอกครับ
แสดง
ตอบว่า
จริงครับ
ไอ้6,500 6,500
6,500
6,500ลวกเสร็จแล้ว
ใส่ไงแล้วเนี่ย
6,500เขาแบบว่าดูแล้วแบบออกเลยนะนุ๊กนิ๊กนะนุ๊กนิ๊กอาการร่างกายเขานี่ใช้ได้เลยไหม
คือเขาจริงใจ คือเขาพยายามจะโกหกแต่ว่าคือไม่ได้
ทุกวันนี้เขาก็มาอยู่ทำวงดนตรีกับเราไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับเขา
คือให้พี่อู๋มาทำอะไร ตอนนี้พี่อู๋ทำอะไร
เป็นมือกลอง
เป็นมือกลองในวง
ของวงเขานะ
เป็นมือกลองอยู่แล้วแต่ไม่ร้องเพลงไม่เอาไม่ชอบอ๋อ
คือทุกวันนี้งานโชว์เวลาแซ็คไปร้องเพลงมีวงเป็นของตัวเอง
ครับ
ชื่อวงอะไร
นาราครับ
นาราและนี่คือมือกลองของวงนารา
โอเคเป็นมือกลอง
ก็เลยได้เป็นเพื่อนกันมากขึ้นคุณสุดแดนกองสิมะหรือคุณอู๋
คุณอู๋ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นั่งนี่เลย
นั่งนี่เลยโดนคนเดียวนี่ขั้นแรกเราจมูกก่อนเสริม
จะได้เหมือนกระต่าย
เสริมจะได้เหมือนกระต่ายครับโอ้โหจมูกนี่จมูกหรืออะไรฮะเนี่ยรูบานมาก
งงเฮงครับ
โง่เองเหรอโง่เองโง่เองโอ้โง่เอง คือพวกนี้จมูก
ป๋าในรูด้วยป๋าในรูด้วย
ในรู
รูบ้าอะไรเหรอเดี๋ยวเขาหายใจไม่ได้
มีระบาย
กลมๆนี่กลมๆ
อ๋อเหมือนหมาเนี่ยอ๋อ
แซ็คแต่งนี้ขึ้นคอนเสิร์ตก็ดีนะ
หุบปากนิ่งๆสิหุบปากนิ่งๆหุบปากนิ่ง
โอ้ยเหมือนเลยอันนี้
ป๋าเคยเรียนวิชาวาดภาพระบายสีไหมคะถาม
เคยตอนเด็ก
กระต่าย กระต่ายกระต่าย
กระต่ายแล้วล่ะ
ก็ยังเดี๋ยวตามเดี๋ยวรอบหน้าตามหนวดไปกลับไปนะ